นี้เรามาจะมาที่ไหนกันครับเนี่ย มางาน
วันนี้เราอยู่ไบเทคบางนาค่ะ เราจะมางาน
มา
Mega Show งานนี้ เขาเป็นงานแสดงสินค้าจากเมืองจีน ผู้ประกอบการจากเมืองจีนมา เราจะมาดูกันว่าที่งานมีอะไรกันบ้าง แล้วก็มาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจแปลกใหม่ไหม
มีข้าวแจกไหม
แต่ในงานเขาบอกว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนมาล่วงหน้าจะมีบุฟเฟ่ต์ lunch ให้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอ
อันนี้เราลงทะเบียนมาแล้วเรียบร้อย
แล้วจะไม่ต้องไปที่ฮอไหน
ฮ
ไอ้
98
98ด้วยเหรอ
เราจะไปฮ98กัน
นี่ไงอันนี้ทางออกห้ามเข้า ใช่ไหม
น่าจะให้เข้าทางด้านโน้นฮ98
เฮ้ยแต่งานก็คนเยอะมากเลย
ดูข้างในแบบคนเยอะ เห็นคนเยอะพอสมควร
งานก็ใหญ่ ตั้งเท่าไหร่กี่98 99
98 99
100 101 3พอ
4 ฮอป่ะ98 99 100 101 4 ฮอ
4 ฮอ 4 ฮอ พูดผิดคำนวณผิด แล้วนี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Business Matching เขาคืออะไรเอ่ย อ๋อ Business Matching เรา อ๋อถ้าเกิดเป็นเราถือ บัตรนู่นบัตรนี่ก็สามารถเข้าได้เลย
ไม่ใช่แบบชื่อเรา
ใช่ปะ
เหมือนแบบเป็นห้องคุยตกลงทางธุรกิจ
นี่เหรออันนี้ใช่เหรอไม่เห็นมีคนเลย
ก็นี่ไงฮ98ฮ 98
แล้วมันต้องยังไง มันยิงได้เลยหรือว่าต้องลงทะเบียน ไม่มีคนอยู่เลยไง
ไม่เห็นมีใครเลยฮ98
9999ป่ะ เอาเดินไปเดินไป โอ้โหร้านค้านี่เยอะแยะมากมาย เป็นพันพันล้านหรือเปล่าเป็น เกือบ แถวหนึ่งน่าจะ1 30 40 50แถวหนึ่งน่าจะเกือบร้อย ทั้งหมด1 2 4 5 6 7 8 เกือบ ว่าไง 98ไม่มีก็99ได้นะ
99มั้งเพราะว่าโทรมาไม่รับ ถึงแล้วค่ะเพราะว่า หรือจะรอก่อน
เออ เพราะนี้เขาก็ยื่น Thailand Exhibition Only คืออะไร
อ่า
ก็พิมพ์ไปเลย98